สวัสดีครับน้องๆหัวใจศิลปินทุกคน และในวันนี้พวกเราจะมาวาดหมูกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปกันเลย Let's go ขั้นตอนแรก วาดวงกลมหนึ่งวง ขั้นตอนที่สอง วาดหูสองข้างด้วยสามเหลี่ยม ขั้นตอนที่สาม วาดจมูกด้วยวงกลม ขั้นตอนที่สี่ เติมหน้าให้หมูตามใจชอบและรวมถึงจมูกหมูด้วย ขั้นตอนที่ห้า วาดลำตัวของหมูด้วยเส้นโค้งตามภาพ ขั้นตอนที่หก วาดขาหมูด้วยสี่เหลี่ยมผืนผ้า ขั้นตอนที่เจ็ด เติมกีบเท้าให้หมูด้วยสามเหลี่ยมอันเล็กๆ และขั้นตอนสุดท้าย ใช้เส้นโค้งหรือเส้นขดวาดหางหมู และเมื่อวาดเสร็จทุกขั้นตอนแล้วก็สามารถระบายสีให้สวยงามได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงตอนนี้ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ